ไอดินเข้าไปทำอะไรในตู้เย็นน่ะลูก ร้อนเหรอลูก ร้อนหรือหาอะไรเนาะไอดินฮะ ไอดินหาอะไร
หา
หาอะไรครับ จะกินอะไรเนาะในตู้เย็นนี่ฮะ
เตียง
กินอะไรครับ กินอะไร
ไม่เอา
อ้าว จะกินโซดาเหรอ
จ้า
ไม่ได้ หนูจะกินอะไรเหรอ กินนมเหรอ หรือกินปี่โป้ หรือมาหลบเย็นลูก
โบ้โบ้
โป้เอากินโป้โป้ ไหนโป้โป้อยู่ไหน
แอน
ไหนโป้โป้อยู่ไหน
หน่อย
อ่ะไม้ปากแกให้มา ได้โป้แล้ว นี่คือโปโป้ ปีโป้ ปีปีโป้ปะปะปีปีโป้ ปีปีโป้ปะปะปีปีโป้ อร่อยไหมลูก ยังไม่แกะเลย
มัม
อ่ะเดี๋ยวป๋าแกะให้
เดี๋ยว บ้าเดี๋ยว
เย็นละสิลูก เย็นละสิ ดูหน้า เด็กน้อยกินปี่โป้
บ้า
ครับ
บ้า